สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นปี 2008 ฮะเดี๋ยวเราดูรอบๆตัวรถกันก่อน นะฮะเครื่องยนต์ก็ดีเซลนะฮะ 2.5 นะฮะ ภายใน คันนี้ได้ข่าวว่าแจ่มแมวมากนะฮะ เครื่องเสียงตึบๆนะฮะแต่ง VIP นะฮะเดี๋ยวเราดูรอบ กันตัวรถก่อน มาดูรถกันได้ที่เดิมฮะจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองนะฮะก็สนใจ ก็โทรหาผมได้ฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในก็เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะฮะ เป็นไงฮะข้างใน สวยๆมีจอให้นะฮะ มีทั้งหมดก็11ที่นั่งเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในครับอ๋อข้างในก็ เป็นหลังคา VIP นะฮะ แอร์ไมโครบัสเลยเย็นๆนะฮะดูสวยๆ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับผม เครื่องยนต์ก็ 2.5 ดีเซลนะฮะไม่แมปไม่หมกใดๆทั้งสิ้นนะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลฮะ เดินนิ่งๆเลยนะฮะ ไม่แมปไม่หมกเดี๋ยวไปฟังราคาขายครับ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 470,000 นะครับผมก็ซื้อสดก็ลดได้อีกนะฮะซื้อ ถ้าดาวก็รู้สึกจะดาว 30,000 นะฮะ ก็ส่งเดือนประมาณ หมื่นต้นๆนะฮะ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้แล้วเราไปดูเลขไมล์ครับผม ไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 511,900 กว่าโลนะฮะ ก็ซื้อสด ซื้อผ่อนก็โทรหาผมได้ฮะดูรถอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน นะแอร์ไมโครบัสเย็นๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับช่องรถตู้รถบ้านฝากขายนะฮะเราก็ นี่อะไรเนี่ย อ๋อนาฬิกา ตาลีบัน <laughs> ไม่ใช่ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยฮะสำหรับเพจ ช่องรถตู้รถบ้านฝากขายฮะสำหรับท่านใดนะฮะ สนใจก็โทรหาผมกันได้เลยนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ